ร้าน MC MOCYC นะครับวันนี้มาอัปเดตรถเข้าใหม่ด้วยกันถึง หก คันเลยนะครับรอบนี้มีเจ้า Honda ซี บี อาร์ ตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ เข้ามาด้วยนะครับผมใครที่อยากได้รถรุ่นนี้ในราคาประหยัดนะนี่เลยคันนี้นะครับสภาพสวยๆเลยเดี๋ยวจะมาทำคลิปรีวิวให้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดอยากได้รถในราคาหมื่นกว่าบาทนะครับก็จะมีเจ้า Yamaha Fino คันนี้นะครับชุดสีอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามเลยแล้วตัวนี้ได้ได้ได้มาเป็นล้อแม็กอีกต่างหากนะครับผมขยับกันต่อมานะครับกับเจ้า Honda Wave นะครับตัวนี้จะเป็น Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ รุ่นท็อปสุดนะครับกับรถปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็จะมีเจ้า Yamaha N-Max นะครับอ่านี่คันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ค่อนข้างขายดีของทางร้านเลยแล้วก็จะมีเจ้า Yamaha Nouvo หนึ่งสองห้า นะครับตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะเพราะว่าที่ร้านเองก็มีรถรุ่นนี้เอาไว้ใช้งานอยู่เหมือนกันแล้วก็คันสุดท้ายนะครับกับเจ้า Honda giorno หนึ่งสองห้า Plus นะครับผมก็ทั้งหมดในรอบนี้นะครับเรามีรถเข้าใหม่ด้วยกันถึง หก คันเลยใครที่อยากจะขายรถมอเตอร์ไซค์มือสองได้ราคาดีแบบนี้นะครับสามารถติดต่อมาได้เลยที่เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก ร้านเราไปรับซื้อรถให้ถึงหน้าบ้านพร้อมกับการจ่ายเงินสดให้ทันทีร้านเรานะครับจะตั้งอยู่ที่ซอยเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด นะครับใครอยากจะแวะเข้ามาดูรถที่ร้านสามารถเข้ามาได้เลยนะรถตอนนี้มีให้เลือกซื้อมากกว่า หนึ่งร้อย คันเรียบร้อยแล้วไงก็ฝากร้าน MC MOCYC เอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ